สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ ในวันนี้เราก็จะมาลุย rank ในโค้งสุดท้ายกันหน่อยนะครับ เหลือเวลาอีกประมาณ สอง วันกับอีก หก ชั่วโมง ก็เอาสักหน่อยละกัน อันดับล่วงมาแล้ว หลังจากที่ไม่ได้เล่นมา หนึ่ง วันเต็มๆนะครับ อันดับตอนนี้อยู่ที่ สามร้อยหกสิบสี่ ก็มีแบบพวกเทพๆเข้ามาตีเรากันตึมเลย อื้อหือ เดี๋ยวต้องเอาคืนให้หมดนะครับ ไป พร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับทุกคน ไล่ตีไปชิวๆนะวันนี้ ใครอยากดูแก้ทางทีมไหนก็หาดูไปตามนี้แหละ เออ ลองจัดตัวแบบใกล้ๆเคียงกันนะครับ อ่า ทีมนี้เป็นฟักทองนางฟ้านะครับ อู้ปึ๊ด เรียบร้อยดูเลือด <laughs> อ่า ใครบีแบบลุงข้าวปั้นไว้แล้วก็ทำทีมนี้ได้นะครับ แนะนำอีกหนึ่งทีม เป็นทีมที่ค่อนข้างจะ damage จัดนะครับ โอ้ เรียบร้อย คือซีซั่นเนี้ยถ้วยแม่งเวอร์มาก อันดับนี้ไม่ได้วัดกันที่ความเก่งและวัดกันที่ความขยันนะครับ ใครตัวเยอะกว่าขยันกว่าก็ชนะไปนะ อ่า damage ประมาณนี้ ตีกันไปชิวๆ อ่า ทีมต่อไปเลย คนนี้มาสองนะครับ เขายังไม่ติดอันดับนะ อุ้ยชิบหายแล้วครับ โดนหลอกว่ะทุกคน ผมโดนหลอก <laughs> แต่ว่าก็ อ่า ป้าเพียวเขาได้นะ คือถ้าไปเจอพวกมันหนึ่งแข็งๆนะครับ เนี่ยผมไม่รอดแน่ ฟุกไปฟุกไปตานี้ กดตีโดยไม่คิดอะไรนะครับ อ่าฮ่า เรียบร้อย เกือบไป อันดับขึ้นโคตรยากเลยตอนนี้ ได้มาหนึ่งถ้วย โอ้โห ไอเวนชนะมาสองนะเว้ย ไม่ได้ชนะไดมอนด์ เนี่ยคนชอบปิดตัวหลอกอันนี้ อันนี้อ๋อ เราเจอเซตระเบิดพลังไปนะครับ อุ้ยตำราเวลเก้า คนนี้ตำราเวลเก้านะครับ แต่อยู่ master หนึ่งนะ แล้วเขาใช้เป็นทีมอันนี้แน่เลย ทีม summon นะครับ เอาแล้ว เวรกรรมนะครับ น่าจะค้างนะครับทุกคน <laughs> เซิร์ฟแม่งเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้ อ่ะงั้นเดี๋ยวออกเข้าใหม่สักครู่นะครับ โอเคครับ มาต่อกันเลยนะ แม่งเซิร์ฟค้างบ่อยมากช่วงเนี้ย ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ อีกเครื่องหนึ่งของผมก็เป็น เซิร์ฟแม่งเออเหลือมาก มา คนนี้เขาตำราเวลเก้าแล้วโคตรสุดมากครับทุกคน เราจะรอดไหม ปื๊ด <laughs> อยู่ master หนึ่งตำราเวลเก้าเนี่ยแม่งทีมต้องดีจริงครับ แสดงว่าทีม summon เนี่ยมันโหด แต่นี้เราใช้ทีมที่ชนะทางเขาไปตีนะครับ บึ้ม ทีมบ้าพลังที่คิดค้นมาใหม่ครับ ปุ้มปุ้ยแตกกระจุยไป เออ โอ้โห เก้าถ้วย ชิลไหม เก็บแต้มแบบชิวๆครับ ไม่ต้องซื้อตั๋วไม่ต้องเล่นอะไรมากมาย พยายามแก้ทางไปเรื่อยนะครับ โอ้คนนี้เป็นสองแท้งเอาไว้ก่อนนะจ๊ะ เนี่ยเราเสี่ยงนะครับ ถ้าเกิดว่าหน้าเขาเป็นเคฟเนี่ยผมมีโอกาสแพ้สูงมากเลย แล้วดูทรงก็น่าจะเป็นเคฟนะครับ แบบนี้รอดีกว่านะ ส่วนใหญ่ทีมที่ปิดตัวหน้านี่แม่งหลอกลวง อ้าว อย่างนี้น่าจะได้อยู่ครับ ยกเว้นว่าตัวที่เขาปิดจะเป็นเพียว แต่ดูทรงแล้วน่าจะเป็นพาเฟ่นะ ลองดู ถ้าเป็นเพียวก็แพ้ไป <laughs> อันดับห้าร้อยแปดสิบนะครับ โอเค ไม่ใช่เพียว น่าจะแก้ทางได้อยู่ มา โป๊ไหมโป๊ไหมอื้อหือไปยกตี <laughs> อีกทีหนึ่งน่าจะไปหมดครับ ปึ๊บ เว็บต่อไป เว็บต่อไปเนี่ยเตรียมแตกมึง ปื๊ด เรียบร้อยครับ อ่า ก็อยากให้ทุกคนขึ้น master ได้นะครับ สู้ๆ โค้งสุดท้ายแล้วอีกแค่นิดเดียว จะได้เพชรกันเยอะๆนะ ผมก็ทำสำเร็จทุกไอดีแล้วครับ ขึ้น master ได้หมดเลย ฟลุกมาก นี่ damage นะครับ สวยงาม อ่า ดูทีมนี้กันต่อเลย โห ทีมนี้แม่งแปลกว่ะ เอ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ขอดูหลายๆทีมนะครับ อันนี้แม่งดูทรงแล้วปิดเป็นเคฟแน่เลย เขาหลอกเรานะครับ อย่าไปยุ่งกับเขา อันนี้ก็น่าจะเป็นเคฟนางฟ้าหรือเปล่า ปิดตัวหน้าอย่างนี้ เนี่ย อันนี้เป็นเพียวนะครับ เสี่ยง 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 อ่าฮะคนเริ่มจัดทีมแบบมีเพียวกันแล้ว หลังๆเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ ระดับ top ร้อยหรือว่า top เซิร์ฟเนี่ยจัดเป็นเพียวกันเยอะโหเป็นสาย summon ด้วย มีทีมให้ตีไหมเนี่ย นี่ช่วงนี้บวกกันนำเลยครับ เอาลองดูก่อน ตีคนที่ตีได้ก่อนดีกว่านะครับ วัดดวงไหม วัดดวงไหม ถ้าเกิดว่าหน้าเขาเป็นเคฟเราแพ้นะครับ ลองดู ลองดู เออ ตัวกลางเขาใช่ แต่ตัวหน้าเขาภาวนาให้เป็น holy นะครับ holy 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 เรียบร้อยครับ แบบนี้น่าจะได้นะ แบบนี้น่าจะชนะนะครับทุกคน เราดูว่ายิงเขาเข้าไหมอือเรียบร้อยครับ เลือดเต็ม แบบนี้น่าจะชนะ ขอแค่ระเบิดอีกทีหนึ่ง อือหือชิบหายแล้วครับ ขอร้อง ขอร้อง เรียบร้อยครับ โอ้ย ตึงตึงอันดับก็สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแม่งยังเทือน เออ นางฟ้าเขาอย่าพึ่ง นางฟ้ามึงอย่าพึ่ง อืม เรียบร้อย ตึงจัดครับ <laughs> เจ็ดถ้วย จะไปสามพันหนึ่งถ้วยให้ได้นะครับวันนี้ หรือว่าไปแล้ววะ ลืมดูถ้วยเลย ไปยังวันเนี้ยโอ้ยเกินแล้วเว้ยสามพันหนึ่งร้อยนะครับสามพันหนึ่งร้อยสามคนนี้เอาไว้ก่อนนะสองแท้งเนี่ย ไม่อยากสู้ โว้ว อันนี้แม่ง แปลกๆว่ะ หาทีมแก้ทางกันเล่นๆดีกว่าครับ อันนี้เป็นทีม critical ทีมคีนี่เอาทีมธรรมดาไปสู้ก็ได้นะ จะเอาไว้ก่อน ผมขี้เกียจปรับปรับท็อปปิ้งนะครับ มันต้องย้ายท็อปปิ้งเยอะอะ แล้วพอดีผมไม่ได้ไปทำ preset ด้วยไง เออ อย่างนี้ก็น่าลุ้นนะครับ อย่างเงี้ยทรงเนี้ยน่าลุ้นนะ ยังไงสองตัวหลังเขาก็ไม่ใช่เพียวแน่นอนครับ มีโอกาสที่เราชนะสูง ไป สอยมัน อุ้ยเป็นเสือน่าจะกินนิ่มครับ เป็นเสือน่าจะกินนิ่มนะ เขา น่าจะทำมาแก้ทางทีมแบบทีมไหนวะ นึกแป๊บ ไอทีม <laughs> นึกไม่ออกวะ เนี่ย แต่ว่าเราก็ชนะได้ ทีมที่เป็นไอ้นี่ อ่า stun นะครับ เขาน่าจะทำมาแก้ทางทีม stun เออ เพราะว่าทีม meta ปัจจุบันเนี่ยก็โดนทีมโดนทีม stun ตบเหมือนกันนะครับ ถ้าแบบแรงถึงนะ นี่ได้ไหมแปดถ้วย เห็นเก็บง่ายอย่างเงี้ยคือคิดเยอะนะเว้ย ไม่ใช่กดตีมั่วซั่วนะครับ บางคนบอกทำไมชนะง่ายจังนะ เออ ไม่ง่ายหรอก อันนี้เป็นเครปนะครับ ลองดูทีมที่สองแทงไม่เอา เราดูเอาว่าทีมเราชนะทางทีมไหน แล้วก็เลือกตีให้ถูกก็พอครับ ทีมไหนไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปสู้ อันนี้มีโอกาสวะ มีโอกาสชนะนะครับ ถ้าตัวหน้าเขาไม่ใช่เครป จะเสี่ยงนี่ไหม เจ็ดแสนสองพันแปด นี่หกแสน เอาทีมนี้ก่อนดีกว่านะ วัดดวงไป เป็นโฮลี่ เป็นโฮลี่ อย่าเป็นเครปเด็ดขาดไอเวน โฮลี่ โฮลี่ เรียบร้อยครับ เป็นโฮลี่นะ <laughs> เออ ยังตึง น่าจะชนะนะครับ โอ้ เรียบร้อยครับ แตก พอแตกทีนี้เราหิวย่างเยอะ ระเบิดอีกที เออ อีกหนึ่งที น้ำแข็งอย่าเพิ่งตาย เออ เอา skill ก่อน ไป จะตายก็ตายไป ไอเวน โป๊ะ เรียบร้อยครับ ตัว damage เขาหมดแล้ว อย่างนี้ก็น่าจะชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ยกเว้นมีจังหวะพิสดารนะ อย่าเพิ่ง เออ ยิง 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 เรียบร้อย <laughs> ชิวไหม เห็นชิวยังไม่ตึงทุกตาเลยโอ้โห ได้มาสี่ถ้วยนะครับ น้ำแข็งแม่งเปราะไปวะ ผมต้องไปเพิ่มดาวมัน ถ้าไม่เพิ่มดาวก็ต้องไปเพิ่มท็อปปิ้งลดความเสียหายนะครับ ยอมลด damage ลงไป อันนี้แม่งสุ่มเสี่ยงมากเลย นางฟ้าห้าดาว ถ้าหน้าเป็นโฮลี่เนี่ยผมว่าพลังน่าจะมากกว่านี้นะครับ มีโอกาสที่จะเป็นเคลฟสูงมาก ยังก่อนละกัน โอ้ มีช่วงที่แก้แค้นแพ้หนักๆก็มีนะครับ คนนี้เจ็ดแสนนะ สามพันเจ็ด สามพันเจ็ด โอ้ย อย่าไปยุ่งเขาเลยดาวเขาแม่งเยอะเกินอ่ะ อีกยี่สิบหกวินะครับ เดี๋ยวรอรีก็ได้ อันดับขึ้นไปสามร้อยหกแล้ว ไปกันชิวๆ ทีมตั้งรับยังใช้ทีมนี้อยู่นะเว้ย เอามาหลอกลวงชาวบ้านเขานะครับ ก็พอได้ เออ เผื่อใครยังไม่ดูคลิปเก่านะครับ อยากได้อะไรลงลึกเนี่ย ไปย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลย โคตรสุด เดี๋ยวรอรีนะครับ อ่า นานๆจะว่างมาลุยแรงนะ เอาซะหน่อย โอ้ เนี่ยมีโอกาสเป็นเคลฟสูงมากเลยว่ะ <laughs> อันนี้สาย summon summon อีกแล้วว่ะ summon นี่เราลองเอาทีมบ้าพลังเราไปตบไหมอ่ะกดซื้อตัวก่อน ลองดู ไม่มั่นใจนะครับว่าจะชนะไหม เพราะแม่งสมบัติเขาสุดมาก ถ้าเอาเขาไม่แตก wave แรกนี่เราชิบหายเลย ลองดูครับ ขอให้แตกทีเถอะ ดูทรงแล้วเขาน่าจะไม่มีตัวแทงนะ อืม นั่น น่าจะได้อยู่ครับ ทุบมัน ทุบมัน ลุม ปืด <laughs> เฮ้ย โอ้โห แม่งไม่ตายว่ะทุกคน อีกแค่นิดเดียว โอ้ เสียใจ แบบนี้เราเละเลยอะ แม่งท็อปปิ้งเขาสุดจริงครับคนนี้ ไม่มีตัวแทงนะ แล้วเรา damage สี่อ่ะ ขนาดฟื้นมายังเอาเขาไม่ตายเลย โอ้ย ยอมไป โอ้ ของจริงเว้ย เจอของจริงมา เอ้ย แสดงว่าฆ่าเขาตายนะครับ กระต่ายเราได้ฮิวเนี่ย เออ แต่ไม่เป็นไร พยายามตีคนที่แต้มสูงกว่าเรานะครับ เราจะเสียถ้วยน้อยมาก เป็นสูตรที่ อ่า ส่วนใหญ่เขาใช้กัน เนี่ยมีโอกาสเป็นเคลฟว่ะ อืม อันนี้เอาทีมนี้ไปตบครับ ขอเก็บแต้มหน่อย หลังเขาน่าจะเป็นเพียวมั้ง อืม นั่นไงเป็นเพียวนะครับทุกคน เป็นทีมตัดฮิว เรามีโอกาสแพ้นะเว้ยแบบเนี้ย เขามี legend ใหม่ รอดูไปครับ ปึ้ง บางคนบอกว่าเพียวตก meta แล้วผมว่ายังไม่ตกนะ มันยังใช้ได้อยู่ครับ ขึ้นอยู่กับทีมนะ อ่า ไปอีก wave หนึ่งน่าจะหมดตี เรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันไม่ตายวะ เฮ้ย ชิบหายแล้วครับ ไปโอเค โอ้โห อย่างตึง ก็พาเฟ่ช่วยไว้ ทำให้เราได้รับ damage น้อยลงนะครับ นี่โอ้ฮิวพอๆกันเลย patch นี้แนะนำทีมล้าง buff นะครับ ค่อนข้างจะมีประโยชน์ ยื้อเกม อันนี้วัดดวงไหมอุ้ยแต่ว่าเขามาสองว่ะ ไม่อยากตีเลย ไม่อยากตีเลย คนนี้สาย summon อีกแยะ สาย summon แม่งเถื่อนครับ ช่วงนี้ หาทีมแก้แค้นก็ได้วะ เนี่ยปกติใช้ทีมตีไวไปตีนะ แต่ว่าเลิกทำทีมตีไวไปแล้วก็เลยไม่อยากยุ่งเท่าไหร่นะครับ ไอ้สายแปลกๆพวกนี้ อ่าลุงข้าว เฮ้ย ปิดตัวหน้ากันหมดเลย นี่ก็ปิดตัวหน้านะครับ <laughs> ปิดตัวหน้าว่ะโหหาตียากจัดอะช่วงเนี้ย คือส่วนใหญ่จะไม่ลงไปในสนามนะครับผมจะแก้ทางเอ้าลองอีกสักรอบละกัน แต่สมบัติแม่งสิบขึ้นเนี่ยตีไม่ค่อยเข้าว่ะ และตัวห้าดาวด้วยวัดดวงไป ขอหน่อยเถอะ แตกไปแตกไป ทีมบ้าพลังเราจะตบเขาแตกไหม แตกไปซะ บึบปึ๊ดตายไหมน่าจะตายครับทุกคนโป๊ะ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 ดูเลือด <laughs> อย่างนี้สบายนะเห็นไหม ก็ หืมดูสโนว์คิงไม่ยังอึดแต่เรายังไม่ใช้ขนนกนะครับน่าจะชิล ปืด โอเครอบนี้คลินะครับ แตกหมด คือผมชอบใช้ทีมแปลกๆอะเดาทางยากดีนะครับอู้สิบถ้วย <laughs> โคตรสุด นี่ เวลาแก้แค้นมันได้เยอะจริงว่ะ มีทีมไหนให้เราตีอีกไหม ทีมนี้หกแสน อันนี้มีโอกาสเป็น อันนี้น่าสนใจนะครับทุกคน แต่ว่าเขามาสองอะไม่อยากตี เรามีโอกาสเสียแต้มแบบเยอะๆนะครับ มาสองไว้ก่อนตีมาสหนึ่งขึ้นไป เฮ้ยคนนี้แม่งน่าสนใจว่ะ เนี่ยเออถ้ามาตรงนี้ก็น่าจะตีได้นะครับ เอาลุงเข้าไปอัดมัน ขอแค่หน้าเป็นอ่า ป้าเป็นป้าโฮลี่นะครับแล้วตัวหลังไม่ใช่เพียวเนี่ยโอกาสชนะเราโคตรสูงอุ้ยจะสึกเป็นฉลามว่ะทุกคนอุ้ยคอมโบล้วนโอ้ไม่ ไม่คาดคิดเลยว่าเขาจะเป็นฉลามนะครับเราโดนเขาเล่นงานแล้วเนี่ยชิบหายแล้วเละดิครับงานนี้ตัวฮิวไม่มีโอ้โหอุตส่าห์โม้ด้วยความมั่นใจ หลอกเราได้ไงนาย <laughs> โอ้โดนหลอกครับทุกคนกะว่าเป็น legend ใหม่นะเนี่ย เนี่ยหลอกผมได้ไงครับ เจ็บใจเจ็บใจอ่ะอีกสักตาส่งท้ายแล้วกันมันเกินเป้าหมายมาแล้ว ขึ้นมาสามมันหนึ่งโอ้ เฮ้ย ทีมนี้น่าสนใจว่ะ แต่ผมว่าเขาน่าจะใส่เป็นเพียวนะสองตัวหลังเนี่ย อืมลองทีมบ้า damage ไปตบ คาดว่าเราจะแตกนะอ่ะลองดู แพ้ก็แพ้ไปอ่ะเป็นพาเฟ่นะครับ อันดับสี่ร้อยสามหมอแตกไหมมึงแตกไหมมึงอ้าวทวิสลี่ยิงอีกทีตุ๊บตุ๊บตุ๊บทุบมันทุบมันเรียบร้อยครับ <laughs> หล่อเท่ เฮ้ยได้อยู่นี่ว่ะ ตบไอทีมที่ตัวตัวหน้าเป็นนางฟ้านะครับถ้าเรายิงเขาเข้าเนี่ยสบายมาก อ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนก็แก้ทางกันไปชิวๆเล่นกันแบบสบายๆนะครับ ก็เลือกตีทีมดีๆดูว่าทีมไหนเราสู้ได้สู้ไม่ได้นะครับรับรองว่าอันดับพุ่งกระฉูดแน่นอนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอให้ทุกคนจบ rank Master ได้บ๊ายบาย